สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งเดือนเนี้ยมีซีรีส์ไม่เยอะเหมาะกับการตามเก็บทั้งหมดค่ะทุกคน มีทั้งซีรีส์แนวแฟนตาซี musical แนวโรแมนติกคอมเมดี้ แนวย้อนยุคดราม่าก็มี แนวทหารก็มีนะคะ มีทั้งซีรีส์เกาหลีแล้วก็ซีรีส์จีนเลย จะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์แนวแฟนตาซี musical ที่ได้หนุ่มจีชางอุกมาเป็นนักมายากลนะคะ กับซีรีส์เรื่อง The Sound of Magic โอมรักเอ๋ยจงมา
อันนารา สุมานารา
เล่าเรื่องราวของนักมายากลหนุ่มลึกลับคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในสวนสนุกร้าง อยู่มาวันหนึ่งเขาได้บังเอิญเจอเธอ นักเรียนม.ปลายชื่อยุนอาอี เขาได้ช่วยเหลือเธอจนเธอเริ่มเชื่อใจเขา และเธอเริ่มเรียนมายากลจากเขาค่ะแล้ววันหนึ่งนาอิลดึง หนุ่มม.ปลายที่เรียนเก่งเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียน เขาสนใจอาอี เขาจึงเริ่มสังเกตว่าอาอีหายไปไหนบ่อยๆ เขาจึงเริ่มติดตามเธอไปที่สวนสนุกร้าง จนค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบ จนเกิดเรื่องราวสนุกและดราม่าขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และนักมายากลคือใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซี musical นะคะ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูการ์ตูนดิสนีย์หรือละครเวทีอยู่ เพราะว่านักแสดงนำทั้งหนุ่มจีชางอุก ชเวซองอึนหรือวังอินยอบเนี่ยเขาร้องเพลงแบบทุกตอนแบบทุกตอนจริงๆทุกคนแบบ musical แบบดนตรีแบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีฉากแฟนตาซีฉากเวทมนต์ต่างๆที่มันดูตื่นตาตื่นใจดีนะคะ ถ้าใครที่ชอบซีรีส์แนวละครเพลงหรือชอบละครเวทีน่าจะชอบเรื่องนี้ แต่คนที่ไม่ชอบซีรีส์ที่มีนักแสดงมาร้องเพลงในเรื่องตัดอารมณ์ก็อาจจะไม่ชอบเทเรื่องนี้ไปเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเรื่อยๆไม่ค่อยหวือหวานะคะ พระเอกก็คือหนุ่มจีชางอุกนะคะ ที่มารับบทเป็นนักมายากลหนุ่มหล่อค่ะ ในเรื่องเขาจะเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้มีเวทมนต์จริงๆ ที่สามารถเสกเงิน เสกไฟ เสกม้าหมุน เสกอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการนะคะ และจะมีคำพูดติดปากอยู่ตลอดเลย เขามักจะพูดว่าคุณเชื่อเรื่องเวทมนต์ไหมครับ หลังจากนั้นเขาก็จะร่ายมนต์จากอันนาราสุมานารา แล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบแฟนตาซีขึ้นมานะคะ คือติ่งว่าเขาอะหล่อนะ แต่ในเรื่องอะเขาแปลก เพราะว่าเขาแต่งตัวเป็นนักมายากลตลอดเวลานะคะ แล้วก็ดูมีปมปัญหาภายในใจด้วยอะนางเอกก็คือชเวซองอึนนะคะ ในเรื่องเธอจะรับบทเป็น URE เด็กสาวม.ปลายที่เรียนคณิตศาสตร์เก่งมาก แต่ก็มีภาระหนี้สินของครอบครัวเยอะค่ะ ทำให้เธออยากโตเป็นผู้ใหญ่ไวๆ จะได้หาเงินเยอะๆนะ แต่พอเธอได้บังเอิญเจอกับนักมายากลนะคะ นักมายากลได้ดึงความเป็นเด็กในตัวเธอออกมา ทำให้เธอรู้สึกสบายใจมากเวลาอยู่กับเขาและหนุ่มอีกคนนึงก็คือวังอินยอบค่ะ ที่รับบทเป็นนาอิลดึงนะคะ เด็กผู้ชายม.ปลายที่เรียนเก่งมากเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนไปเลย ต้องอันดับหนึ่งแล้วไหมทุกคน เพราะว่าเล่นเป็นเด็กม.ปลายมาหลายเรื่องแล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะที่เรียนหนักอ่ะเพื่อสนองความต้องการของพ่อแม่นะคะจนวันหนึ่งอ่ะเขาอ่ะมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วเขามีความสุขกับสิ่งที่ทำหรือเปล่าแล้วก็มีช็อตที่เขาแบบแอบชอบนางเอกแล้วก็มีการเล่นกีตาร์จีบนางเอกไปหนึ่งกลุ่มเพิ่งรู้ว่าวังอินยอบก็ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะ
그리고 참 좋은 사람이야.
เรื่องนี้มีทั้งหมด 6 ตอนนะคะ ดูวันเดียวก็จบแล้ว ภาพสวยแบบสวยเลย ภาพสวยเหนือจินตนาการนะคะ CG ก็โอเคอยู่ เป็นซีรีส์ที่เราได้ตั้งคำถามนะคะ กับเด็กม.ปลายว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เป็นอย่างที่เราอยากเป็นจริงๆ หรือเป็นในสิ่งที่พ่อแม่คาดหวังเอาไว้ แล้วก็เรื่องบูลลี่ เรื่องภาระของเด็กที่ทำให้เด็กอยากโตไวๆนะคะ เพื่อจะได้หาเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นซีรีส์ที่พยายามรวบรวมความแฟนตาซีเหนือจินตนาการร่วมกับดราม่าของคนในยุคนี้นะคะ ก็ทำได้โอเคนะ อย่างที่ติ่งบอกนะคะ เรื่องนี้ถ้าคนชอบก็ชอบเลย คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะคะ มันก็อาจจะเอื่อยๆไปนิดนึง แต่ส่วนตัวติ่งว่ามันก็โอเคนะ เล่าเรื่องได้แบบแฟนตาซีดีนะคะอ๋อลืมบอกไปว่าเรื่องนี้มี end credit ด้วยนะ อย่าลืมไปดูนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวย้อนยุคดราม่าที่เข้มข้นทุกตอนเลยนะคะ ได้คังฮันนามาเป็นนางเอกด้วยนะกับเรื่อง Bloody Heart เล่าเรื่องราวของอีแทกษัตริย์หุ่นเชิดที่โดนควบคุมและทำตามคำสั่งของอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายพรรค แต่จริงๆแล้วเขาแสร้งทำตัวอ่อนแอไร้อำนาจเพื่อรอวันที่จะได้แก้แค้นพวกขุนนางชั่ว ในอดีตตอนที่เขายังเด็กเขาได้พบรักกับหญิงสาวลูกบัณฑิตคนหนึ่ง เขาจึงต้องการให้เธอมาเป็นพระสนม แต่ครอบครัวของเธอโดนใส่ร้ายซะก่อน จึงโดนสังหารทั้งตระกูล โชคยังดีที่อีแทสามารถช่วยชีวิตเธอได้สำเร็จ และปกปิดความลับนี้ไม่ให้คนในวังรู้แต่แล้ววันหนึ่งเสนาพักก็วางแผนให้เธอกลับเข้าวังเพื่อใช้เธอในการต่อรองอำนาจทางการเมืองกับอีแท และตอนนั้นเองกษัตริย์อีแทต้องเลือกระหว่างอำนาจหรือความรัก และเรื่องราวการแย่งชิงอำนาจระหว่างกษัตริย์กับขุนนางจะเป็นอย่างไร และอีแทจะสามารถปกป้องทั้งอำนาจและความรักได้หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์เกาหลีที่ติ่งติดสุดในล็อตนี้เลยจ้ะทุกคน เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคที่ติ่งประทับใจในความดราม่ามากนะคะ เพราะดราม่าเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกเลย ทั้งดราม่าการเมืองแล้วก็ดราม่าเรื่องความรักนะคะ ดราม่าการเมืองนี่ก็คือเปิดมาก็จะเห็นว่าพระเอกโดนขุนนางสั่งปลดนะคะ จากองค์รัชทายาทไปเลยจ้า แล้วพระเอกทำอะไรไม่ได้เลย จนต้องยอมคุกเข่าขอร้องเพื่อให้ตัวเองเป็นกษัตริย์คนต่อไปอะทุกคนมันพีคตั้งแต่ฉากแรกที่เปิดมาเลยนะคะ ในส่วนของดราม่าความรักมันก็พีคเหมือนกัน ก็คือครอบครัวนางเอกโดนสังหารตายทั้งตระกูลไปเลย นางเอกก็เลยมีความแค้นกับราชวงศ์แล้วก็ความแค้นกับขุนนางด้วยนะคะ พระเอกก็คือหนุ่มอีจุนค่ะ ที่รับบทเป็นกษัตริย์อีแท กษัตริย์ที่แสร้งทำตัวอ่อนแอต่อหน้าขุนนางค่ะ แต่แท้จริงแล้วมีแผนการที่จะล้มขุนนาง เพื่อที่จะได้ดึงอำนาจมาอยู่ในมือของกษัตริย์ค่ะ นางเอกก็คือคังฮันนานะคะ ในเรื่องเธอจะรับบทเป็นยูจอง ลูกสาวบัณฑิตที่โดนสังหารทั้งตระกูลนะคะ แต่โชคดีที่เธอรอดมาได้ เพราะว่าพระเอกมาช่วยไว้ค่ะ ทำให้เธอคลั่งรักพระเอกมากๆ ตัวเธอเองมีความแค้นทั้งราชวงศ์และก็ขุนนางเลย เป็นซีรีส์ย้อนยุคที่ทุกตัวละครฉลาดทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งพระเอกนางเอกตัวร้ายค่ะ ตัวร้ายนี่ก็คือวางหมากรุกคาดพระเอกไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะ เขาสามารถดึงนางเอกเข้าสู่เกมการเมืองได้นะคะ พยายามให้นางเอกชิงตำแหน่งพระมเหสีจ้ะส่วนนางเอกของฉันก็ฉลาดไม่แพ้กันนะคะ นางเข้ามาในวังแค่ไม่กี่วันน่ะ นางสามารถวางแผนการเดินหมากรุกคาดใส่ขุนนางด้วยจ้ะทุกคน แล้วขุนนางก็คือนั่งมึนไปเลยนะคะ เพราะว่านางเอกฉลาดมากจริงๆ ตัวเองก็เกือบเสี่ยงตายไปด้วยนะคะ แต่จุดอ่อนที่สุดก็คือพระเอกจ้ะทุกคน พระเอกฉันกลายเป็นว่าเป็นคนที่อ่อนไหวกับเรื่องความรักมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ดีหรือจะทำร้ายนางเอก พระเอกฉันก็คือน้ำตาคลอเศร้าล้นหนึ่ง ไม่กล้าดำเนินการแผนการล้างแค้นใดๆ เพราะว่าเป็นห่วงนางเอกมากๆนะคะ ก็เลยเป็นจุดอ่อนให้ตัวร้ายต้องบีบบังคับให้พระเอกเลือกระหว่างอำนาจหรือว่าความรัก ลองทายดูทุกคนว่าพระเอกจะเลือกอะไร ติ่งเองมีคำตอบไว้ในใจแล้วนะคะ ก็ได้แต่คาดหวังว่ามันจะแบบจบแบบดีๆนะคะ ตอนนี้ติ่งดูมา8ตอนแล้วนะคะ ทุกคนพูดเลยว่ามันพีคทุกตอนมันๆแล้วก็มันลุ้นมากจริงๆจ้ะ เหมือนทุกตัวละครน่ะหงายการ์ดความลับของตัวเองออกมาหมดเลยนะคะ พระเอกก็หงายการ์ดเลยว่าตัวเองต้องการที่จะล้มขุนนาง ส่วนขุนนางก็ถวายรุกฆาตพระเอกไปเลยสิ โดยการดึงนางเอกเข้ามาในวังในเกมการเมืองนะคะ ให้พระเอกต้องเลือกระหว่างอำนาจกับความรัก ส่วนนางเอกฉันก็คือแซบไม่ไหวนะคะ ก็หงายการ์ดความจริงเหมือนกันจ้า ใส่ตัวร้ายนะคะ จนตัวร้ายก็ไปไม่เป็นเหมือนกันน่ะ สนุกมากเลยจ้ะทุกคน พูดเลยว่าหอมกลิ่นตับพังอยู่ไม่ไกลนะคะ เพราะว่าเห็นถึงดราม่าทางการเมืองและความรักที่เข้มข้นมากๆขอชมหน่อยว่าภาพสวยมุมกล้องดีโดยเฉพาะมุมกว้างนี่มันปังมากเลยนะคะ เป็นซีรีส์ที่ดูสนุกลุ้นทุกตอนแล้วก็ติ่งติดมากลงแดงแล้วหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวย้อนยุคที่การเมืองเข้มข้นความรักก็ดราม่าจริงๆ แนะนำต้องดูเรื่องนี้จริงๆเลยค่ะทุกคน สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Disney Plus ตอนนี้มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูสบายๆเบาสมองกับเรื่อง woori the Virgin เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถือพรหมจรรย์จะไม่มีเซ็กส์ก่อนแต่งงานอย่างเด็ดขาดเลย แต่แล้ววันหนึ่งหมอดันฉีดสเปิร์มผิดคนทำให้เธอท้องเฉยเลย แล้วเรื่องราวของสาว virgin จะเป็นอย่างไร สุดท้ายเธอจะเลือกพ่อของลูกหรือว่าแฟนตัวเองก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ขายขำแล้วก็แอบน้ำเน่ากรุบๆนะคะทุกคน คือนางเอกถือพรหมจรรย์ใช่ไหมแต่ก็ท้องจ้ะเพราะว่าหมอฉีดสเปิร์มผิดคนแบบ ขายขำมากนะคะ แล้วนางเองก็มีแฟนด้วยนะ แล้วแฟนนางก็คือตั้งใจจะขอนางแต่งงานแบบจัดพิธีแบบใหญ่โตมาก แล้วจังหวะที่เขากำลังจะยื่นแหวนแล้วก็บอกว่าแต่งงานกันนะ นางเอกก็พูดสวนไปเลยจ้ะว่าพี่คะฉันท้อง ติ่งนี่แบบ จังหวะมันโบ๊ะบะมากเลยอะถึงจะขายขำจริงจังแต่ก็ใส่ดราม่ามากรุบกริบนะคะ ก็คือแม่นางเอกอ่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ตอนที่มีนางเอกอ่ะทำให้เธอสูญเสียความฝันของตัวเองค่ะ ก็เลยทำให้นางเอกต้องคิดหนักนะ ว่าตัวเองอ่ะจะเก็บเด็กคนนี้ดีไหมหรือว่าปล่อยเด็กคนนี้ไปนะคะ ระหว่างที่เธอกำลังลังเลอยู่เนี่ยก็มีสองหนุ่มเข้ามาในชีวิตค่ะ คนแรกก็คือพ่อของลูกเธอนะคะ เป็น CEO เจ้าของบริษัทเครื่องสำอางค่ะหล่อมากรวยมากนะคะ แล้วเขาเองก็เคยเป็นจูบแรกของเธอด้วยนะ ส่วนผู้ชายอีกคนนะคะ เป็นแฟนของเธอค่ะ ถึงแม้จะรู้ความจริงนะคะ ว่าเธอโดนฉีดสเปิร์มทำให้ท้องใช่ไหม เขาก็ไม่ทิ้งเธอทุกคน เขาก็ยังคงรักเธอแล้วก็ดูแลเธออย่างดี เป็นที่ปรึกษาที่น่ารักมากนะคะ ตอนติ่งดูไปอ่ะ ติ่งก็รู้สึกแบบเฮ้ยเลือกไม่ได้ทั้งคู่ดูดีทั้งหมดนะคะ แต่เอาเข้าจริงอ่ะติ่งก็แอบเทใจไปอยู่ทีมพระรองนะคะ เพราะพระรองเป็นแฟนที่แบบ อดทนอดกลั้นเหลือเกินนะคะ เพราะนางเอกบอกว่าห้ามมีความสัมพันธ์เด็ดขาดอย่างเงี้ย พี่เขาก็รอได้แล้วเขาก็รักนางเอกมากจริงๆ ติ่งรู้สึกว่าพี่เขาดีมากอะถ้านางเอกไปรักพระเอกก็คือรู้สึกแบบสงสารพระรองอะทุกคน อยู่ทีมพระรองแล้วหนึ่ง ตอนนี้ติ่งดูมา6ตอนแล้วนะคะ ทุกคน สนุกดีดูแบบบันเทิงบันเทิงเบาสมองไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ คือนักแสดงทุกคนเล่นใหญ่หมดเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นนางเอกพระเอกหรือว่าพระรองหรือครอบครัวนางเอกเนี่ยเล่นใหญ่กันทั้งหมดนะคะ แล้วมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ติ่งตลกมากเลย เป็นตอนที่พระรองนะคะกำลังคิดหนักเลยว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องเลี้ยงลูกคนอื่นวะ ก็มีการจินตนาการว่าตัวเองกำลังเลี้ยงเด็กอะแต่ว่าหน้าเด็กอะทุกคนกลายเป็นหน้าของพระเอกอะเป็นหน้าผู้ใหญ่ในร่างเด็กติ่งแบบ ได้แล้ววะ เรื่องนี้ก็ดูไปบันเทิงขายขำดีนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เบาสมองไม่เครียดก็แนะนำให้ตามดูเรื่องนี้เลยค่ะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปวิวที่เดียวนะคะ เพราะเป็นวิว original มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนวสืบสวนคอมเมดี้ที่ได้หนุ่มกวางซูจาก Running Man คู่กับซอนยอน AOA นะคะ กับซีรีส์เรื่อง The Killer's Shopping List เล่าเรื่องราวของอันแดซอง ลูกชายเจ้าของร้านขายของชำที่มีความจำดีเลิศตั้งแต่เด็กค่ะ ตอนเด็กเขาเคยช่วยตำรวจตามจับคนร้ายที่ปลอมธนบัตรซื้อขนมช็อกโกพายได้ หลังจากจับโจรได้เขาก็โด่งดังมีรายการทีวีมาสัมภาษณ์ทำให้ร้านชำของแม่ขายดิบขายดี จนสามารถเปิดมินิมาร์ทได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าเขาจะความจำดีจนถึงขั้นอัจฉริยะนะคะ แต่ด้วยปมในใจทำให้เขาสอบข้าราชการไม่ผ่านสักที เลยต้องขอแม่มาเป็นแคชเชียร์คอยช่วยแม่ที่ร้านนะคะ แต่แล้ววันหนึ่งเกิดคดีฆาตกรรมขึ้น แล้วเขาเป็นคนพบศพคนแรก แถมคนตายเป็นลูกค้าประจำร้านมาร์ทของเขา และอาวุธและเครื่องมือที่ใช้ดันซื้อมาจากร้านของเขา เขาจึงแอบตามหาฆาตกรด้วยตัวเอง โดยเริ่มต้นจาก list อุปกรณ์ที่ฆาตกรใช้ และตามหาฆาตกร และเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายฆาตกรคือใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนคอมเมดี้ที่มีแค่ 8 ตอนเท่านั้นนะคะ ดูวันเดียวก็จบแล้ว พระเอกก็คือหนุ่มอีกวางซูจาก Running Man นะทุกคน เรื่องนี้เขามารับบทเป็นลูกชายเจ้าของร้านมาร์ทนะคะ ที่เป็นคนที่ความทรงจำดีเลิศนะ แต่จำแต่เรื่องที่ไม่จำเป็นน่ะ เช่นบัตรสมาชิกของลูกค้าเบอร์อะไร ลูกค้าชอบซื้ออะไรที่อยู่ของลูกค้าอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมีเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้นมา เขาเป็นคนเจอศพคนแรก และอุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าดันซื้อมาจากร้านมาร์ทของเขาอะตำรวจก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขานั่นแหละเป็นฆาตกรนะคะ เขาก็เลยต้องตามสืบนะคะ ว่าแท้จริงแล้วฆาตกรเป็นใครเพื่อที่จะให้ตัวเองพ้นมลทินอะแล้ววิธีการสืบของเขาก็ตลกมากเลยทุกคน คือเริ่มจากการ list รายการของที่คนซื้อแล้วก็มาค่อยๆตัดรายชื่อคนที่แบบว่าไม่เกี่ยวข้อง แล้วก็หาคนที่อาจจะเป็นฆาตกรขายขำมาก แล้วซอนยอง AOA นะคะ เธอรับบทเป็นตำรวจค่ะ ที่เป็นแฟนของกวางซูนั่นแหละ คือเป็นตำรวจที่หัวร้อนใจร้อนอ่ะแล้วก็รักกวางซูมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าแฟนเขาเป็นฆาตกรอย่างเงี้ย เขาพร้อมที่จะกางปีกปกป้อง แล้วก็ไปมีเรื่องกับคนนั้นเลยอ่ะตลกมาก แล้วนางเอกนะคะ กับพระเอกก็ช่วยกันนะคะ ในการตามหาฆาตกร เรื่องนี้ที่มันตลกก็ตรงที่หลายๆคนน่ะมีพิรุธหมดนะคะ น่าสงสัยว่าจะเป็นฆาตกรหมดเลย แล้วพระเอกก็คือระบุผู้ต้องสงสัยเป็นทุกคนในชีวิตที่เขารู้จักอะทุกคนตลกมาก เริ่มจากคนในหมาดของเขาเองนะคะ สมาชิกคนทำงานต่างๆอย่างเงี้ย พระเอกก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นพนักงานในหมาดของเราที่จะเป็นฆาตกรนะ <laughs> แล้วพระเอกก็ค่อยๆสืบเรื่องราวของแต่ละคนในหมาดอะทุกคนมันตลกมากจริง เป็นซีรีส์ที่มีคนตายทุกตอนนะคะ แต่เขาทำเรื่องสืบสวนให้กลายเป็นเรื่องแบบคอมเมดี้นะคะ แล้วมีอยู่ตอนหนึ่งที่ตลกมากเลย เป็นตอนที่พระเอกอะกำลังตามจับคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยเป็นฆาตกรใช่ไหม แล้วถือปืนอะไรไปรู้ปะ ปืนยิงฟองสบู่อะทุกคน แล้วก็ถือปืนนั้นยิงแก้งแก้งแล้วก็ไม่มีดนตรีขึ้นมา ตลกมากนี่คืออาวุธที่เขาไปสู้กับฆาตกรเหรอ บ้าบอมาก แล้วเรื่องนี้อีกคนนึงต้องขอชมนะคะ เล่นดีมากก็คือน้องที่แสดงเป็นน้องยุนค่ะ เป็นเด็กที่แบบว่าสนิทกับพระเอกมากๆอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็เป็นคนสำคัญมากๆในเนื้อเรื่องนะคะ ยังไงก็จับตาดูน้องดีๆ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวคอมเมดี้สืบสวนขายขำนะคะ แล้วก็สืบสวนแบบกรุบกริบกรุบกริบสนุกดีก็ตามมาดูกันได้นะคะ มีแค่ 8 ตอนเอง สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ที่แอปวิวค่ะ มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะจากฝั่งเกาหลีขอข้ามมาทางฝั่งจีนกันบ้างนะคะ เป็นซีรีส์แนวทหารที่แอคชั่นมันมากเลย แถมได้หนุ่มหยาง หยางเป็นพระเอกด้วยกับเรื่อง Glory of Special Force เกียรติยศหน่วยรบพิเศษ เล่าเรื่องราวของเยี่ยมโพเย่ทหารใหม่ที่มีความฝันอยากเข้าหน่วยรบพิเศษเพื่อพิสูจน์ตัวเองค่ะ เขาเป็นคนมุ่งมั่นทะเยอทะยานสูงและอยากเป็นทหารที่เก่งที่สุดให้ได้ ในขณะที่เขาเข้าฝึกช่วงแรกเขาได้คะแนนฝึกสูงสุดจนกลายเป็นที่จับตามองจากทุกคน แต่ด้วยความที่ห้าวเกินไปและไม่ค่อยสนใจทีมทำให้เขาถูกส่งตัวไปทำงานในโรงครัว และนั่นเองทำให้เขาได้เจอกับหัวหน้าโรงครัว ผู้ซึ่งมีความสามารถในการต่อสู้ และช่วยสอนทักษะการเป็นทหารที่ดีให้เขา เขาจึงตั้งใจทำหน้าที่จนได้ผลงานดี และได้รับโอกาสในการเข้าหน่วยรบพิเศษ เขาตั้งใจฝึกฝนอย่างหนักทั้งร่างกายและจิตใจ จนทำให้เขาค่อยๆลดอีโก้ของตัวเองลง และเข้าใจถึงการสู้รบแบบเป็นทีมมากขึ้น และเส้นทางการเป็นทหารในหน่วยรบพิเศษของเยี่ยมโพเย่จะเป็นอย่างไร และเขาจะเจอกับการฝึกและบททดสอบที่ยากขนาดไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะติ่งตัดสินใจดูเพราะว่าหยาง หยางเป็นพระเอกจากทุกคน หลังจากจบเทียบท้าปัตตภีนะคะ ติ่งก็ตามมาดูเรื่องนี้เลยจ้ะ พูดเลยว่าหยาง หยางดี มาก สนุกมากเลยจ้ะทุกคน เป็นซีรีส์แนวทหารแอคชั่นนะคะ ที่พูดเลยว่าตอบโจทย์ความเป็นทหารการฝึกบททดสอบภารกิจต่างๆ มันดูตื่นเต้นเร้าใจมากจริงๆ เป็นซีรีส์ที่สนุกเหนือความคาดหมายของติ่งอะพูดเลยว่าติ่งติดหนักมากนะคะ แล้วหยาง หยางเราก็คือแข็งแกร่งต่อสู้เก่งทุกตอน
เยี่ยมมาก
โดยช่วงแรกอะเยี่ยมโพเย่เป็นคนที่มี skill ทหารอยู่แล้วนะคะทำให้เขาเป็นคนที่ต่อสู้เก่ง วิ่งเร็ววิ่งไวทำภารกิจอะไรก็สำเร็จนะคะทำให้เขาได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของรุ่นเลย แต่ด้วยความที่ห้าวเกินไปกระหายการต่อสู้เกินไปจ้ะทุกคน บางทีก็เลยทำนอกเหนือจากภารกิจนะคะ อย่างเช่นช่วงแรกอะภารกิจของทหารใหม่ก็คือการสำรวจพื้นที่อย่างเงี้ยเขาแค่ให้ไปสำรวจพื้นที่แล้วก็กลับมาที่ค่าย แต่พระเอกของเรานะคะดันหลุดจากภารกิจค่ะ ก็คือแบบเดินป่าแล้วก็หลงทางใช่ไหมกลายเป็นว่าไปเจอพื้นที่ที่เขากำลังฝึกซ้อมอยู่อะไรอย่างเงี้ย พระเอกฉันเห็นหน่วยรบพิเศษปุ๊บ คึกคักจ้ะอยากจะไปแข่งกับเขาด้วยนะคะ ก็เลยเนียนๆไปทาหน้าแต่งตัวเป็นหนึ่งในหน่วยรบพิเศษแล้วไปสู้อะที่พีคก็คือสู้ชนะเฉย เก่งเวอร์และเขาอ่ะมีความฝันอยากจะเข้าหน่วยรบพิเศษนะคะ แต่ด้วยความที่ห้าวเกินไปนั่นแหละ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เลยส่งพี่แกไปอยู่ฝั่งโรงครัวแทนจ้ะทุกคน แล้วแกก็เลยจะต้องหัดทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีจังหวะโบ๊ะบะมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่โรงครัว พระเอกก็ต้องมีการฝึกด้วยนะทุกคน เขามีภารกิจแบบจริงจังมากนะคะ อย่างตอนที่พระเอกอ่ะถูกส่งไปทำภารกิจ กลายเป็นว่าทหารทุกคนต้องมี skill การต่อสู้ หลบระเบิดแบกเครื่องครัวไปทำอาหารต่างๆ แล้วก็ต้องแบบยิงปืนได้อะไรเงี้ย มันพีคมากจริงๆช็อตนั้นมันมาก
ผบ.หมู่ 12 นาฬิกา 9 นาฬิกากับ 3 นาฬิกาเราถูกศัตรูล้อม
แบบนี้ไม่ได้แน่หาวิธีอื่น
ผมจะไปรอเอง ขึ้นเขาไปครับ
เฮ้ย เอา
กลับมาไปเยี่ยน
เฮ้ย
ขอชมหน่อยว่าเรื่องนี้ภาพสวยนะคะ งานภาพมันคือดีระดับงานภาพยนตร์เลยจ้ะทุกคน และอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการถ่ายทำก็คือลงทุนจัดเต็มมาก มีทั้ง sniper ระเบิด ปืนกลอะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์ทุกอย่างที่ทหารได้ใช้เราได้เห็นในเรื่องนี้จริงๆ แล้วภาพการ slow motion การยิงต่างๆ มันเท่มากจ้ะทุกคน เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วสนุกเหนือความคาดหมายมากนะ ตอนนี้ติ่งดูมา 15 ตอนแล้วนะคะทุกคนชอบมากติดมากเลยอ่ะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวทหารแล้วก็เป็นแฟนคลับหยาง หยางด้วยก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Monomax ค่ะ มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ และพากย์ไทยก็พากย์ได้ดีนะคะ เข้าถึง inner ของตัวละคร และนี่ก็เป็นทั้งหมดของซีรีส์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนนี้ซีรีส์ไม่เยอะนะ ของจริงจะมาเดือนหน้าจะเตรียมใต้ตาดำได้เลย แล้วเวลาเราดูซีรีส์สนุกๆก็อย่าลืมกินคู่กับขนมอร่อยๆ ลองนี่เลยปีโป้กัมมี่รูปถ้วยรสผลไม้ที่ทั้งนุ่ม หอมหวาน ดูซีรีส์ไปเคี้ยวไปเพลินมากๆ อีกรสที่ติ่งชอบสุดๆ ซื้อตุนอยู่ตลอดก็คือปีโป้กัมมี่ Filled ค่ะ สอดไส้องุ่นนุ่มๆ หอมมาก นิ่มมาก อร่อยมากๆ ระวังเคี้ยวเพลินนะจ๊ะ รู้ตัวอีกทีหมดซองแล้ว หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือถ้าช่วงนี้ไม่อยากออกไปไหนก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะ เดี๋ยวติ่งแปะลิงก์ใน description ให้นะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย